สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับบรรยากาศเช้ามื้อนี้นะจ้าหลังจากที่เด็กๆไปโรงเรียนแล้วค่ะ เตยกะ คั่นส้ม หมูสมเนื้อเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้อั่นก็เลยย่างเลาะเบิ่งอัน ต้นไม้ต้นไหลนี่ล่ะค่ะเขาแตกยอดขึ้นโอ้ยถืกฝนเนาะพี่น้องว่างอาทิตย์ที่แล้วบ่ตกเนาะค่ะ เบิ่งทั้งพูน่ะน่าจะตกอีกเด้อพี่น้องจ้ะ นั่นน่ะทั้งพูน่าจะตกอีกเด้อจ้ะ ดอกบัวก็กำลังบานพี่น้องจ้าเมื่อวานนี้ยังดอกเล็กๆอยู่เลย เป็นสีม่วงจ้าดอกบัวสีม่วง ต้นไม้เตยกะ ยอดเขียวขึ้นแล้วเนาะค่ะซื่นขึ้นแล้ว ส่วนต้นต้นกล้วย นึกว่าแม่นมันนั่นนั่นแต่เอาไว้อันเอาเงาใต้อันไว้ ใต้โอ่งน้ำพี่น้อง ย่านมันตายเนาะก็เลยไว้ใต้โอ่งน้ำก่อน จอมดื้อพี่น้องเอ้ยเปียกน้ำเปียกหยังแล้วก็แล่นพา บัดนี้เตยมาเห็นอันนี้พี่น้องจ๋า หน่อไม้จ้ะ มันขึ้นหลายๆไหมพี่น้อง น่ะ ผู้ใดสิเอาไปกินมาเอาเด้อพี่น้องจ๋า มันขึ้นอันต้นพุ่น กอนั้นบ่รู้ว่าขึ้นอู้ตอนนั้นขึ้นจนสูงแล้วจ้ะ นี่ค่ะ หนึ่งสองสามอู้สิได้สับด้วยบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย สิได้สับไปต้มไปยัง โอ้ยพี่น้อง กอไผ่ ทั้งว่าจะเอาอัน มีแต่แนวเฮ็ดล่ะพี่น้องในสมองน่ะแต่ว่าหากกันสิเฮ็ดได้บ่ได้เท่านั้นแหละเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งพุ่น ขึ้นนอส โอ้ยว่าสิเอาแผ่นนี้ไปเก็บก็ลืมตัวนะพี่น้อง ถูกฝนแล้วเนี่ย กอนี้เด้ กอนี้บ่มีพี่น้อง โอ้ยมีอยู่มีอยู่นั่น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  กอนี้ก็ขึ้นเฮือนจ้ะกอทั้งพุ่นก็ขึ้นเด้อพี่น้องบ่กอทั้งพุ่นก็ขึ้น อันนี้พยุงเราปลูกถิ่มซื่อๆดอกเนี่ยพี่น้องว่ามันสิบ่ใหญ่มันก็ยังใหญ่ให้อยู่ กอนี้ กอนี้ก็จนว่าใหญ่เบิดแล้วบอกผู้ใดอัน สับก็บ่มีคนสับไปกินยายหนุ่ยแล้วก็ มีพอกินแล้วก็บ่เอาไปพี่น้องมันหลาย ทุ่งนาเรามีรักแท้ให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปตามหาไกลดอกรักแท้เด้ออยู่ทุ่งนานี่ล่ะ โอ้ หลังจากฝนตกเมื่อวานอุ้ยขี้ตมพี่น้องหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ ข้าวยายหนุ่ยมีน้ำเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันนึงพี่น้องจ้า ว่าแม่นสิบ่ได้กิน ฟิง จืบ นั่น เป็นเครือแล้วจ้า นั่นต้นกล้วยแต่เป็นเครือแล้วเด้อพี่น้อง เอ้าอันนั้นก็กำลังสิออกเครืออีกพี่น้องจ้าไปเบิ่งไปเบิ่ง อันนี้เครือหนึงแล้วเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีจักหวีแล้วพี่น้องเด้อนับเบิ่งดูล่ะ หนึ่งสองสามสี่มีห้าหวีเดี๋ยวจักหน่อยเตยจะไปให้พี่หมอดมาก่อนเดี๋ยวจะ เอาปีไปให้พี่หมอดต้มกินกับน้ำพริก เรามากินปีกล้วยต้มน้ำต้มพี่น้อง พี่หมอดนะ โอ้หลังจากฝนตกเลยมายางรอเบิ่งไห้เบิ่งนะ เขียวชอุ่มคักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้นบักฮุ่งนี่แล้วก็ปลูกถิ่มซื่อๆเด้อเนี่ยจ้ะเราย้ายออกมาจากหม่องหน้าบ้านตรงที่ที่อั่น เทพื้นตอนน่ะจ้ะ เราย้ายออกมา วางไว้ซื่อๆเบิ่ง เพิ่นวางไว้เราเอามาเสียบไว้อันดอกเว้าผิด ค่ะขุดหลุมแล้วเราก็เสียบไว้ซื่อๆพี่น้องเราบ่ได้ใส่ใจหยังเด้ บัดสิติดอันใดที่ใส่ใจดีๆบ่งามดอกพี่น้องบ่ติดตายเบิด นี่ ต้นอันบานบุรีอยู่นี่ก็มีจ้า เป็นดอกโอ้สวยงามอยู่ตรงกอกล้วยนี่แหละกอกล้วยเพิ่น มาเบิ่งหม้องนี้บัดทีนี้พี่น้อง กำลังออก ปีจะออกเครือจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง กำลังมานเฮ็ดสูบรูปอยู่พี่น้องไปตะขอเลขแท้พี่น้องเบิ่ง อืม ปีคืองามแท้ล่ะพี่น้อง มันบ่ออกหน่อแม่จ้าต้นกล้วยเตยแม่ อืม มันเกิดจากหยังพี่น้องปลูกแล้วมันบ่ออกหน่อบ่แตกหน่อต้นทั้งหน้าคือกันจ้ะอืม กอทั้งหน้านั่นคือกันพี่น้องนะ กอทางเข้าสองกอนั่นคือกันจ้ะ น่ะบ่แตกหน่อจ้ะ แตก แตกหน่อเดียวแต่พุ่นแล้วพี่น้องแล้วก็บ่ทันได้มีอีกอยู่จ้ะ อันนี้จนอันนี้ก็อันนี้บ่แตกจนว่าออกปีแล้วก็ยังบ่แตกหน่ออยู่พี่น้องบ่แตกกออยู่จ้ะ เกิดจากหยังซะเด้เกิดจากมือ พี่มอดขุดเตยเป็นคนปลูกซื่อๆติหื้อหรือว่า เตยมือฮ้อนหรือมือจั่งใดเพิ่นว่าปลูกแล้วบ่แตกหน่อแตกหยังพี่น้อง ปลูกไว้ตั้งโดนจนว่าออกเครือออกหยังก็บ่แตกหน่อ อันนี้ก็บ่แตกหน่อพี่น้องเอ้ยเนี่ยอยู่เลาะหนองน้ำนี่ก็ได้ บ่มีหน่อเลยเด้อจ้ะเนี่ย ปลูกได้เป็นปีแล้วบ่มีหน่อจักหน่อเนี่ยจ้ะเตยก็งึดคือกัน งึดหลาย อันเป็นหยังเตยค่อยถามหาว่าให้เฒ่าเงาะเรามาปลูกกล้วยให้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกอที่เฒ่าเงาะเราปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเตยสิพาย่างไปเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งกอกล้วยที่เฒ่าเงาะเราปลูกไว้เนาะพี่น้อง อันเตยปลูกน่ะบ่แตก บ่แตกหน่อบ่แตกหยังพี่น้องเอ้ย ผัดมาเบิ่งเฒ่าเงาะยายหนุ่ยปลูกบัดที่เนี่ย แม่นเบิดนี่แหม่พี่น้องเบิ่งต้นน้อยๆนึงก็แตกหน่อแหม่เจ้างึดบ่คะ เบิ่งดูบ่แม่นแต่ปากเป็นเด้พี่น้อง น้อยๆก็แตกหน่อจ้าแตกกันนั่นเบิ่ง แต่ปลูกเป็นปีบ่แตกหน่อเพราะหน่อจ้า นี่กอนี่เท่างอเพิ่นปลูกไว้นี่พี่น้อง เท่างอยายหนุ่ยปลูกหลายหุ่นเลยเด้อนะจ้ะแตกหน่อเป็นปี ตกเครือตกหยังอันนี้ก็ตกเครือออกมาแล้วตกเครือตกหยังนะจ้ะ เท่างอแล้วปลูกเบิ่งดูพุ่นล่ะหน่อน้อยซักลากอยู่พี่น้องเอ้ยสิได้ขุดไปปลูกขึ้นน่ะจะให้เราไปปลูกซั่นเด้ พุ่นน่ะเราปลูกไว้น่ะ เจ้าของปลูกแล้วบ่เป็นหน่อบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยจะเป็นหยังคือถามหาคนนั่นมาปลูกให้แท้ บางท่านอาจสิว่าคือบ่ปลูกเองโลดจังซี่นะจ๊ะพี่น้องเตยปลูกแล้วมันบ่แตกหน่อจ้าเบิ่ง บ่แตกหน่อเด้อพี่น้องบ่แตกกอเลยจ้ะ อันนั้นพี่มอดปลูกน่ะเป็นกออยู่น่ะค่ะ น่ะ อันนั้นพี่มอดปลูกค่ะที่เหลือคือพี่มอดขุดหลุมแล้วแต่เป็นคนปลูกเป็นคนไปกบพี่น้อง ปานนั้นมันก็บ่แตกหน่อเตยยังว่า มันเกิดจากหยังซั่นเด้พี่น้องเอ้ย คำโบราณหรือว่ามันเป็นคือคำโบราณเพิ่นว่าติว่ามือฮ้อนปลูกหยังบ่ค่อยเกิดบ่ค่อยงามจังซี้แหมพี่น้อง แม่นบ่ซั่นเด้ <laughs> มือเฒ่างอแล้วปลูกน้อยๆก็แตกหน่อ จนงึด โอ้ยงึดหลาย เลยให้พี่น้องมาเบิ่งหั่นล่ะว่ามันต่างกันเนาะ ระหว่างเตยปลูกกับเฒ่าเงาะปลูกก็ได้ กับพี่มอดปลูก <laughs> นะพี่น้องเป็นปีแล้วเด้ได้ส่ำนั้นล่ะบ่แตกยอดบ่แตกหยัง ทั้งนี้พี่มอดปลูกเนี่ยจ้ะ นี่ หมองก้อนนี่กับพี่มอดปลูกได้เนี่ยพี่น้อง แตกหน่อว่าซั่น นั่นน่ะ <laughs> เอ้าหน่อไผ่อยู่นี่ก็มีด้วยเนี่ยหน่อไม้อยู่นี่ก็มีเจ้าของปลูกแล้วมันบ่แตกคั่นเด้ก็เลยถามหาให้ท้าวเงาะมาปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เงือดหลายเงือดหลายเงือด อัน เป็นคำคือจังคำโบราณเพิ่นว่าบ่หรือจั่งใดซั่นเด้พี่น้อง เนาะ <laughs> มาบอกกล่าวเล่าความกันสำหรับพี่น้องจ๋าว่าเป็นหยังคือปลูกกัน กล้วยบ่แตกหน่อ เป็นหยังคือได้ถามหาคนปลูกให้ จั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจั่งค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า